สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับโอ้ ดูเจ้า Sany SY 215C ครับ โอ้ ดินดินดิน แน่นอนแท้ โอ้กำแพงเลย ดู อ่ะ ของป๋าเชิญครับ สบายสบายเลยนะ อ๋อ ต้องขุดดินขึ้นก่อนครับ โอ้ น่าจะ10 กว่าเมตรครับขนาด200ยืน2ทีครับ ดู โอ้ ขุดยาวๆเลยครับนี่